สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมครูเดียมวสินทร์วรรณภัสสิรินะครับ วันนี้ก็จะมีหัวข้อดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแบบฝึกหัด ในการใช้ในการหายใจในการร้องเพลงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเนี่ยมีคำถามจาก น้องท่านหนึ่งนะครับ ส่งเข้ามาในอีเมลของคุณครูนะครับ ถามว่า ตลกมากเลยครูเดียมครูเดียมคะเมื่อเราเนี่ย เข้าใจแล้วว่าการการหายใจเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสี่ชนิดใช่ไหมครับในตอนแรกที่บอกไป หนูหนูก็ได้ลองลองทำตามคุณครูเดียมแล้วแต่ว่า <laughs> มันเหนื่อยมากเลยค่ะสำหรับอ่ายี่สิบวินาทีนะครับผมทีนี้เนี่ยอยากให้ คุณครูเดียมเนี่ยช่วยเพิ่มเติมในเรื่องของ แบบฝึกหัดการหายใจที่จะทำยังไง ก็แล้วแต่ที่ช่วยให้การฝึกร้องของของหนูเนี่ยพัฒนา ขึ้นมานะครับวันนี้หัวข้อนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าแบบฝึกหัดการหายใจก็ขอขอบคุณ น้องมากๆเลยนะครับที่ส่งส่งอีเมลเข้ามาสอบถามนะครับวันนี้ก็จะเริ่มเป็นตอนที่สองนะครับทีนี้เรามาทวนกันก่อนนะครับเกี่ยวกับ หัวข้อเรื่องของการหายใจนะครับการหายใจเนี่ยวิธีการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยเราควรที่จะหายใจเข้าแล้วท้อง ป่องออกมาหรือว่าอีกความหมายหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่า หายใจลงไปที่ปอดส่วนล่างแต่ว่าให้เข้าใจง่ายๆคือว่าหายใจแล้ว ท้องของเราเนี่ย พองออกมาวิธีการทำยังไงดีให้เพื่อนๆเนี่ยทวนก่อนนะครับทวนทวนจากตอนที่แล้วก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยหายใจออกไปก่อน จนหมดใช่ไหมครับทีนี้ให้หายใจเข้า โดยเราสังเกตว่ากล้ามเนื้อท้องของเราเนี่ยจะขยายตัวออกมาถูกไหมฮะทีนี้พอหายใจเข้าปุ๊บ ค้างไว้สักแบบหนึ่งสักสามวินาที และหายใจออกเป็นเสียง C ค่อยๆปล่อยจนหมดอันนี้คือวิธีการหายใจที่ถูกต้องนะครับทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ความรู้เพื่อนๆก็คือว่า ในทฤษฎีของการร้องเพลงเนี่ยจะมีกฎอยู่หนึ่งข้อเขาเรียกว่า อัตราส่วน เก้าสิบ สิบ อ่าคำว่า เก้าสิบ สิบ หมายถึงว่าอย่างไรนะครับคำว่า เก้าสิบ สิบ เนี่ยหมายถึงว่าให้เราเนี่ย หายใจเข้าทางปากเนี่ย เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายใจเข้าทางจมูก อ่านั่นหมายถึงว่าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือว่า เมื่อเราร้องเพลงเนี่ยเราควรที่จะหายใจเข้าทางปากมากกว่าทางจมูกพอเห็นภาพไหมครับเพราะว่าอ่ามันไม่มีใครสามารถที่จะ กะเกณฑ์ได้อยู่แล้วว่าเอ๊ะตอนนี้เราเนี่ยหายใจเข้าไปทางทางทางปากเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะหรือว่าหายใจเข้าไปนะทางจมูกของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆว่าให้เราเนี่ยหายใจเข้าทางปากมากกว่าทางจมูกเช่นผมบอกว่าหายใจเข้า เข้าไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราร้องประโยคยาวๆหรือว่าเวลาร้องเพลงใช่ไหมฮะบอกว่าหายใจเข้า กว่าจะ กว่าจะเต็มเนี่ยก็ เพลงก็ไม่รู้รันไปถึงตอนไหนแล้วใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวไปดูในเรื่องของแบบฝึกหัดกันนะครับวันนี้อัดแน่นเลยนะครับ มาดูในส่วนของแบบฝึกหัดหายใจเข้าท้องป่องกันนะครับอันดับแรกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆหายใจเข้าท้องป่องให้ได้ซะก่อนเช่นบอกหายใจเข้า ให้ท้องของเราเนี่ยพองตัวออกมาก่อนโดยใช้อัตรา เก้าสิบ สิบ อย่างที่ได้บอกไปคือหายใจเข้าทางปาก มากกว่าทางจมูกของเรานั่นเองนะครับ ข้อสองเมื่อเราหายใจเข้าแล้วเนี่ย ให้ค้างไว้สาม วินาทีโอเคไหมครับเช่นหายใจเข้า ค้างไว้สามวินาทีอันดับสามคือหายใจปล่อยออกไป ไปให้หมดเลยครับทีเดียว และค้างไว้อีกสามวินาทีโอเคไหมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ หายใจเข้าครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจออกครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจเข้าครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจออกครับ ค้างไว้สามวินาที เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำเองดูนะครับผม หายใจเข้าครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจออกครับผม ค้างไว้สามวินาที หายใจเข้าครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจออกครับ ค้างไว้สามวินาที อีกครั้งนะครับ หายใจเข้าครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจออกครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจเข้าครับ ค้างไว้สามวินาที หายใจออกครับผม ค้างไว้สามวินาที เหนื่อยไหมครับเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของแบบฝึกหัดในการหายใจเข้าหายใจออกนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกแบบฝึกหัดที่สองนะครับว่าเพิ่มระดับขึ้นมาว่าเราจะมีวิธีการหายใจเข้าแล้วปล่อยลมออกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ แบบฝึกหัดนี้เนี่ยเรียกว่าชื่อแบบฝึกหัดว่า C แล้วกันนะครับ หมายถึงว่าปล่อยลมของเราเนี่ยผ่านออกลายฟันนะครับ ทีนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อน วันนี้เราจะทำกันทั้งหมด อ่า สี่แบบคือ สิบ วินาที ยี่สิบ วินาที สามสิบ วินาที แล้วก็ สี่สิบ วินาทีนะครับ ก่อนที่จะเริ่มฝึกเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้หายใจเข้าอย่างถูกวิธีก่อนนะครับ ก็คือหายใจเข้าท้องป่องนั่นเองนะครับ ส่วนแบบที่สองเนี่ยให้เราปล่อยเสียงคือผ่านตามไรฟันของเรานะครับ ค่อยๆปล่อย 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรุนแรง ค่อยๆปล่อยจนลมของเราเนี่ยหมดไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิต สิบ วินาทีให้ดูก่อน ทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ เริ่มต้น สิบ วินาที หายใจเข้า สิบ วินาทีไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆลองดูนะครับ ให้เพื่อนๆลองทำ สิบ วินาที เดี๋ยวผมจะนับให้นะครับ อ่า หายใจเข้า ไปครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้แบบที่สอง พอเพื่อนๆทำได้แล้วเนี่ย เพิ่มเป็น ยี่สิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับ อ่า หายใจเข้า ก็ไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลอง ยี่สิบ วิไปพร้อมๆกันนะครับ หายใจเข้าครับ ไปครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เริ่มเหนื่อยไหมล่ะครับ ทีนี้ ต่อไป สามสิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มให้ดูก่อนนะครับ หายใจเข้า เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ลองทำตามแล้วโอเคไหม เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำเองดูนะครับ สามสิบ วินาที อ่า หายใจเข้าครับ เตรียมพร้อมครับ ไปครับ อย่าเพิ่งเป็นลมกันนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆ เริ่มจาก น้อยไปมากๆนะครับ เริ่มแรกเนี่ยอาจจะเริ่มจาก สิบ วินาทีไป สิบห้า แล้วก็ ไป ยี่สิบ ไป สามสิบ นะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณจาก สามสิบห้า ไป สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่สามารถ ทำได้จนมาถึง สามสิบ วินาทีแล้วเนี่ย ทีนี้ สุดท้ายเนี่ยให้ลองเป็น สี่สิบ นะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆทำตามนะครับ อ่า หายใจเข้า เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เหนื่อยไหมครับผม ทีนี้ เราจะมาพูดถึงประโยชน์กับสิ่งที่เรากำลังฝึกฝนไปนะครับ ประโยชน์ของการฝึกลมหายใจหรือว่าการหายใจของเราเนี่ย หนึ่ง ระบบการหายใจหรือว่าการไหลเวียนของอากาศของตัวเราในการร้องเพลงเนี่ย จะดีขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ สอง ในเรื่องของคำ คำหมายถึงอะไรครับ คำหมายถึงว่าเมื่อในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆจะเจอ ประโยคการร้องเพลงที่มันยาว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 มากขึ้นเรารู้สึกว่าโอ้ลมเรา ร้องไม่ได้ยาวแบบเดี๋ยวก็หมดลมแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะร้องเพลงได้ยาวมากขึ้นนะครับ อันดับที่สามก็คือว่าเรื่องของเทคนิค เทคนิคเช่นการทำลูกคอ vibration หรือว่า mix tone mix voice falsetto ต่างๆนานา ซึ่งในส่วนนี้คุณครูก็จะทำคลิปมาอธิบายค่อยๆเป็นตอนๆไปนะครับผม เห็นไหมครับว่าในในสามอย่างเนี่ย แทบจะสำคัญในการใช้ในการร้องเพลงทั้งสิ้นเลย โอเคไหมครับ นั่นหมายความว่าลมของเราเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลัก หรือว่าเป็นต้นทุนหลักที่จะนำพา ร่างกายของเราหรือว่าเสียงร้องของเราเนี่ย ไปสู่สิ่งที่มันยากขึ้น ยากขึ้น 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 ยากขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยลองฝึกฝน ค่อยๆเริ่มจากน้อยๆไปมากๆ สังเกตเวลาเวลาคุณครูบอกคุณครูจะบอกว่า น้อยแต่ดี นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ เช่น ถ้าเราทำน้อยๆแต่ดีเนี่ยมันจะพัฒนาไปสู่สิ่งที่ยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ มีคำถามหรือเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะครับ ก็ส่งเข้ามาได้ที่ dvoicethailand at gmail dot com นะครับ หรือว่าอยากพูดคุยกับครูเดียมนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในเพจ D-Voice Studio ได้นะครับ เข้ามาส่งข้อความหรือบอกคุณครูว่าอยากต้องการอะไรแบบไหนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากเยี่ยมชม เว็บไซต์ของครูนะครับ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี วอยซ์สตูดิโอ ดอท คอม นะครับ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังฝึกร้องเพลงนะครับ ก็อยากให้ข้อคิดดีๆ หนึ่งอย่างนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เมื่อเพื่อนๆมีความท้อแท้อยู่ในใจ มีความเศร้าใจ รู้สึกว่าเราทำไม่ได้สักที อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทันทีที่เราเนี่ย ได้เริ่มฝึกเนี่ย นั่นหมายความว่า เราได้เริ่มนับหนึ่ง เพื่อที่จะประสบผลสำเร็จในอนาคตอันใกล้แล้วล่ะครับ ทันทีที่เริ่มทำสิ่งใด ให้เพื่อนๆคำนึงไว้เลยว่า เพื่อนๆกำลังเดินเข้าใกล้ความสำเร็จในไม่ช้า โอเคไหมครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการร้องเพลงสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิริต้องลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้าครับเพื่อน